สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จัดให้ตามคำขอนะคะ ก็คือการสร้างไฟล์หรือว่าสร้าง ชุดข้อมูลที่จะสำหรับกรอกข้อมูลใน SPSS สำหรับข้อคำถามที่มันสามารถเลือกได้หลายคำตอบแบบนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือช่วงเวลาที่ชอบปฏิบัติงาน คนเขาก็อาจจะชอบหลายช่วงเวลาก็คืออาจจะตอบมาตัวเลือกที่ 4 บ่าย 4 โมงถึง 6 โมง กับตัวเลือกที่ 5 คือ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเวลากรอกเนี่ย เราจะกรอกอย่างไรนะคะ จะกรอก 4 หรือกรอก 5 ดี อันนี้เดี๋ยววันนี้มีคำตอบ แต่ก่อนที่จะ ไปหาคำตอบกันนะคะ หรือว่าไปเรียนรู้ร่วมกันเนี่ย ก่อนอื่นจะต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์สิริวัลย์ ว่องวีรวุฒิ อาจารย์จากมหาลัยกรุงเทพที่สอนหญิงทำโปรแกรมนี้ค่ะ โปรแกรมสร้างคลิปหญิงใช้ Camtasia นะคะ แกเป็นคนสอนหญิงใช้โปรแกรม Camtasia ค่ะ ก็เลยจะสามารถที่เราจะผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามีข้อคำถามอันนี้ละ ช่วงเวลาที่ชอบปฏิบัติงานนะ แล้วเราก็ลองไปดูในไฟล์ SPSS กันเลย อันนี้เราเปิดไฟล์เปล่าขึ้นมานะคะ เราไปที่ Variable View ใช่ไหมคะ เดิมเนี่ยเราก็จะพิมพ์แค่ชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า time ตัวแปรเดียว แต่เวลาตอนนี้เราจะต้องการมันมีหลายตัวเลือกใช่ไหมคะ เราจะต้องไปดูก่อนค่ะว่าตัวเลือกของเราเนี่ยมีกี่ทั้งหมดกี่ตัวเลือก อันนี้มีทั้งหมด 6 ตัวเลือก เราจะต้องสร้างขึ้นมาทั้งหมด 6 ตัวแปร เดิมถ้าเกิดเป็นตัวแปรอื่นๆ 1 ข้อคำถาม 1 ตัวแปร อย่าง income อย่างเงี้ย 1 ข้อคำถาม 1 ตัวแปรนะคะ แต่เวลาเป็นข้อคำถามที่มันมีหลายตัวเลือก เราไม่ใช่ว่า 1 ข้อคำถาม 1 ตัวแปรละ จะต้องจำนวนตัวแปรจะต้องขึ้นอยู่กับเท่ากับจำนวนข้อคำถามข้อ choice ข้อตัวเลือกนะคะจำนวนตัวแปรจะเท่ากับจำนวนตัวเลือกนะอ่ะโอเค อันนี้เราก็ต้องสร้างมา 6 แล้ว time มันจะไม่มี มันจะมี time 1 ไปจนถึง time 6 นะคะ เสร็จแล้วอาจจะมีการกำหนด label สักหน่อยว่า time 1 คืออะไร time 1 คือก่อนเที่ยง time 2 คือ เที่ยงถึงบ่าย 2 อะไรอย่างนี้นะคะ และเวลาตอนกรอกข้อมูลนะคะ จะทำอย่างไรไปที่ Data View ค่ะ เราจะเริ่มกรอกข้อมูลแล้วนะคะ อย่างของตามตัวอย่างเนี่ย คนแรกเขาเลือกช่วงเวลาที่ 4 กับช่วงเวลาที่ 5 มาใช่ไหมคะ เราก็จะเวลาไปกรอก เราก็จะต้อง 4 กับ 5 เนี่ย ใส่เลข 1 ส่วนช่วงเวลาอื่น ๆ ที่เขาไม่ได้เลือกให้ใส่เลข 0 แบบนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่เขาเลือกมาให้ใส่เลข 1 ช่วงเวลาที่เขาไม่ได้เลือกให้ใส่เลข 0 นะคะ เสร็จแล้วสมมุติอีกตัวอย่างหนึ่ง คนที่ 2 สมมุติคนที่ 2 เลือกมา คือชอบทำงานก่อนเที่ยง ตัวเลือกเดียวเลยนะคะ เวลากรอกจะกรอกอย่างไร ก็กรอกอันนี้เป็น 1 แล้วก็ 0 ไปทั้งหมด แบบนี้ค่ะ ก็เสร็จละวิธีการสร้างตัวแปรใน SPSS สำหรับข้อคำถามที่คนสามารถเลือกตอบได้หลายตัวเลือกนะคะ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยยังไม่อยากจะจบแค่นี้นะคะ จะสอนไปถึงการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเลย ว่าเวลาวิเคราะห์เนี่ยจะทำอย่างไร อันนี้หญิงก็จะมีข้อมูลตัวอย่าง อันนี้นะคะ สมมติว่าอันนี้ก็เป็น 1 ข้อคำถามที่มีทั้งหมด 5 choice นะคะเขาก็ตอบมา 1 0 1 0 0 1 แล้วกรอกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็น IMF ก็เป็นอีกหนึ่งข้อคำถามที่มีทั้งหมด 5 choice เช่นเดียวกันนะคะเขาก็ตอบแล้วก็กรอกเรียบร้อยละ 1001 อะไรของเรานะคะ เวลาจะทำวิเคราะห์นะคะ ให้ไปที่ analyze ค่ะ แล้วไปสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อน multiple response นี่นะคะ เราต้องไปสร้าง define variable set ก่อน ไปสั่งมันว่า 1 เซตเนี่ยประกอบไปด้วยข้อใดบ้าง อันนี้นะคะ analyze multiple response แล้วก็ define variable set ค่ะ แล้วเราก็จะต้องที่บอกไปสั่งมันว่า 1 เซตมี 5 ข้อนี้นะ อันนี้จริงๆ แล้วหญิงแอบทำไว้ละ ขอ remove ไปทั้งหมดก่อนขอโทษอ่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเริ่มสั่งมันว่า 1 เซตเนี่ยมี 5 ข้อนี้นะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ dichotomy เนี่ยเหมือนกับว่าไอ้ 5 เซตเนี้ยเรากรอกแบบไหน อันนี้เรากรอกมาแบบ 0101 มันก็คือเป็นแค่2ข้อนะคะ ก็คือเราก็จะต้องเลือกเป็น dichotomy ซึ่งจริงๆ แล้วอะถ้าเกิดเราไม่ได้กรอกมา 01 นะคะ เรากรอกมา 1-5 อย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้อะเพราะว่ามันจะยิ่งไอ้นี่ไปกันใหญ่ แต่ถามว่าใช้ได้เหมือนกัน หญิงก็จะใช้แค่การกรอก 0101 เท่านั้นนะคะ และ เราก็จะต้องสั่งมันว่าเราจะนับเลขอะไร เราจะนับเลข 1 เลข 0 ไม่นับนะเสร็จแล้วชื่อเซตตัวแปรหรือว่าชื่อตัวแปรใหม่เนี่ยแหละ เราจะต้องสร้างขึ้นมาหญิงก็จะชอบสร้างว่าให้มันเป็นชื่อเดียวกันคือ com เห็นไหมคะ เดิมเนี่ยเราบอกว่าตัวแปร com มันจะไม่มี มันมีแต่ตัว choice ของมัน com 1ไปจนถึง com 5 แต่อันเนี้ยเวลาเราจะสร้างเซตตัวแปรเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มมีชื่อตัวแปรตรงนี้แล้วว่าเป็น com ไปเลยนะคะ แล้วก็กด add อ่ะ อีกหนึ่งเซตนะคะ IMF ค่ะ เลือกมาเลยค่ะ1ถึง5นะ ใส่เข้าไปช่องด้านขวา Dichotomy ตรงนี้ติ๊กไว้ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะว่าการกรอกข้อมูลของเราเป็น 2 ค่า 0 กับ 1 นะคะ แล้วเราก็ใส่ value ตรงนี้ว่าเป็น 1 ให้มันนับเฉพาะอะไรที่มันเป็นเลข 1 เท่านั้น ชื่อตัวแปรตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นชื่อเซตของตัวแปร IMF 1ถึง5เพราะฉะนั้นหญิงก็จะสร้างชื่อเซตตัวแปรตรงนี้คือ IMF นะคะ โอเคนะคะ add เข้าไปมันสร้างเซตตัวแปรละที่ชื่อว่า com กับ IMF เสร็จแล้วก็ close ปิดไปค่ะ หลังจากนั้นนะ ให้ไปที่ analyze อีกครั้ง แล้วก็ multiple response อีกครั้งหนึ่งนะคะสองคำสั่งนี้จะปรากฏมาละ ถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง frequency ธรรมดานะ มันก็จะสามารถกดเลือก 2 ตัวแปรนี้ แล้วก็โอเคขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น frequency ทีละ 1 ชุดตัวแปร 1 ชุดตัวแปรของ com 1ถึง5อันนี้ก็ 1 ชุดตัวแปรของ IMF 1ถึง5แล้วมันก็จะนับเฉพาะที่มันเป็นเลข 1 แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะคะ อยากขอไปให้สุดก็คือตัวนี้นะคะ multiple response นะคะ มันสามารถทำ cross tab ก็ได้ทำ cross tab คือตารางไขว้ที่จะแจกแจงความถี่และร้อยละ 2 ตัวแปร 2 เซตตัวแปรพร้อมกันนะ ตารางไขว้ที่จะแจกแจงความถี่ค่าร้อยละ 2 เซตตัวแปรพร้อมกันก็คือ 2 เซตของ com มีเซตของ com กับเซตของ IMF นะคะ อันนี้ แล้วเราก็เลือก com จริงๆแล้วหลักการเลือกว่าเซตตัวแปรไหนที่จะอยู่ใน row หรือคอลัมน์เนี่ย เคยมีท่านอาจารย์บอกไว้เฉยๆ แต่ยังไม่มี reference นะคะว่าเขาบอกว่าเอาตัวแปรที่เกิดก่อนเอาไว้ในคอลัมน์นะ สมมุติว่าไอ้ com เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่เกิดก่อน หรือว่าเป็นตัวแปรสาเหตุไว้อยู่คอลัมน์นะคะ แล้วก็เอาตัวแปรผลไว้อยู่ในช่อง row อันนี้เป็นหลักที่ท่านอาจารย์เคยแจ้งมานะคะ เสร็จแล้ว option ตรงนี้ option ตรงนี้นะ ให้เลือกนี่ Cell Percentage เนี่ย เลือกคอลัมน์เท่านั้น อันนี้มี reference ตามหลัก cross tab คือ percentage down compare across การทำ percentage จะต้อง down ก็คือต้องตามแนวคอลัมน์ไม่ใช่ตามแนวนอน ไม่ใช่ตามแนวโหลเด็ดขาด อันนี้มี reference แน่นอนนะ continue เสร็จปุ๊บ กดโอเคนะคะการทำ percentage down เนี่ย <coughs> หมายถึงการที่เราจะหาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้รวมออกมานี่นะคะ ให้มันคิดตามแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ตาราง cross tab แบบนี้แล้วค่ะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ